มากันนะครับนะทุกคน วันนี้เกมที่เรา ผมไม่น่าได้ถ่ายคลิปนานแล้วเป็นเกมที่ผมไม่นึกว่าว่ามันจะมาดังได้ขนาดนี้ ดูดิ นะครับขนาด เค โอ ยังทำได้เลยมันแฟร์มันเป็น เอฟ ซี เขาทำนะไม่ใช่แฟนเขาเป็นแฟนทำปึ๊อะไรเขาเป็นผู้ชาย <laughs> ไปเรื่องอย่างนั้น อืมเกมที่ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะท่านั้น เซมเพศหญิงก็แล้วกัน เริ่มด้วยละครหญิง ไปเลยเริ่มได้วิฉันตึกเราที่โรงเรียนวันนี้ เราต้องจงใจไปเลยคุณคิดหมายถึงทั้งมัน ไม่มีทาง เอ้า ไปบอกให้พึ่งตัวเองทำไม เอาเรียบร้อย วางเทียนแบบอ้าวเรียบร้อย อืมโจนไปกี่รอบแล้ววะน่ะ เอา เฮ้ยหนีด้วยวะ <laughs> นี่กูทำอะไร เออเออวิ่งเลย เฮ้ยเออ ตามบิลลี่ เดี๋ยวกันบิลลี่ <laughs> โคตรเก่า เดเด เดวิดกลับมาแล้ว <laughs> ดูคร่าวๆได้ประมาณนี้ บ้านลมเป็นไฟเอาสาลาสุดท่วมที่เขาบ้านไปแต่ว่า ไม่พบผู้รอดชีวิต ที่เขารอดสายอยู่ในหากมาบ้านเล็กเราได้ยินรับข่าวร่างของผู้หญิงคนนึงที่ถูกถูกคืนมาจากบ้าน ของเธอในไม่ทราบในขณะนี้ ยังไม่ทราบสาเหตุของเธอไม่ได้มีการสอบสวนหลังจากไฟไหม้ เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าจริงๆ ยี่สิบปีต่อมาคืนที่หนึ่ง ถ่ายทับนี่แน่เลย โอ้เออนี่เตอร์เลยเนี่ย มาขอขอขอเปลี่ยนชื่อเขาอะไรเป็น ชื่อตัวละครผมครับนะอาบี้ อ่ามาเลย เย้เต็มอาบี้นี่นะ ผมอ่านไม่ออก ไอ้แคนฉันไม่สามารถทำอะไร คุณพูดถูก แต่ลองพูดถูกดิ โห บ้านนี่อย่างล้างเลย ว้าวนี่มัน Happy Home นี่หว่า บ้านพี่ลิน <laughs> วางเทียนไว้หน้าบ้าน <laughs> ได้ในห้องน้ำด้วยนั่นน่ะ ถึงว่าแหละ ไฟมันก็ต้องไม่ต้องไหม้อยู่แล้วในห้องน้ำให้ห้องมันเปลี่ยนตลอดเวลาไม่ใช่หรอ ไปกระจกก็แตกว่ะ ไป เอาหายไปไหนวะไอ้นั่นน่ะโคตรน่ากลัวเลย
เป็นห่วงว่าเจ้าจะสะเทือนใจ จือ เจ้ากลับเมืองหลวงกับพี่
อืม เอ้าไอ้บ้าผมไม่ได้อ่าน
เรื่องบางอย่างเขาอยู่ไม่ได้ สักอะไรกัน
<laughs> ผมไม่ได้อ่านครับ ทานชอบมัน
ข้าขอโทษ
เออโคตรบ้าเลย <laughs> เออวิวทำอะไรได้บ้าง <laughs> บิลเล่เลยเออ หานี่ไม่เหลือเลย ไปกลับ อืม จบใช่ไหม ได้เธอเล่นไหม อืม อืม โอ้เราฝันอีกแล้ว ไม่ไปอีกอ่ะ เปิดประตูนี่ใช่ไหม เอ้า อ้าวทำไมเราเปิดได้วะ สุดยอดทุกครับเนี่ย เฮ้ม เออวะ เอ้ย ตือรือร้นเกินไปนะมาทุกคน หุยมีด
แต่เจ้าตายเพราะเหตุนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการ บัดนี้ข้าสังเวยใช้ตัวตนของเจ้า
คืนที่สอง
ข้ารู้
มันจะเอาไงวะ
ยุติธรรมต่อพี่ชายของเจ้า
เฮ้ยแกจะไปล่าอีกเหรอวะ
แต่ข้าไม่
แน่ใจจริงดิ ฮ่า โคตรสุดยอดเลย
ฉันให้
จะไปล่าจะไปล่าท้าผีเหรอ
หากเจ้ารับ
จะตอบนี้ดู
ต้องไม่พอใจกับการตายของตนเองเป็นแน่
เละเป็นจุนเลยวะทุกคน
จะจับฆาตกรมารับโทษ ให้เจ้าไปสู่สุคติ
บอก รอไปก่อน อืมอืม เฮ้ยมันจะถ่ายคลิปเหรอ
ชอบดอกไม้สด
คือนี่ไงสแครเบอรี่นี่ไง
รักสวย
โอ้โห
ชอบโอ้อวด อายุแค่นี้กลับเชื่อโชคลาง
เออเนี่ย
มีความสนใจเหมือนกันอยู่บ้างนะเนี่ย มุมปากยกขึ้น ฟันบนล่างจากตะเกียบ หูฟันแตกซี่ขุ่นๆเช่นนี้ ยิ้มกินใจบุญ ท่านพี่เย่ สบายดีหรือไม่ คุณหญิง
อืม
กำไลวงนี้เป็นหยกหัวเทียนระดับสูงเลยทั้งความแวววาวความโปร่งใสและก็พลังอันศักดิ์สิทธิ์นี้
เฮ้ย
แต่พูดถึงความขาวกระจ่างของท่านแล้ว ยังกลับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายท่านเลย
และ
ได้ค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสมความปรารถนาเหมือนใหม่นะ ได้กำไรแล้ว คุณหนูอยากดูเครื่องประดับนะตามข้ามา
อะไรวะ
พี่ล็อกเก้าอี้ให้หน่อยนะอย่าให้ขาดนะ คุณหนู มาแล้วเจ้าค่ะ
เริ่มจากตรงนี้เลยเหรอวะ โคตรบ้าวะทุกคน เริ่มจากตรงนี้
ไปซื้อของกินให้ข้าหน่อยเจ้าค่ะคุณหนู เออ คุณหนูจะดูเครื่องประดับเหรอ คุณหนูตาถึงมากเลย
วิวอะไร
นี่เป็นหยกหัวเทียนชั้นดี
วิวอะไรวะเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย
ท่านทำอะไรอ่ะ ก็แค่หินด้อยค่าที่นำมาย้อมสี หินนี้ก็ไปขุดมาจากเชิงเขาทางใต้ส่วนสีย้อมซื้อจากตลาดมืดปกติดูไม่ออกแต่หากเผาไฟสีย่อมเลือนหาย
เควินเหรอวะหรือว่าเควิน
ท่านเป็นใครกันแน่ ข้าคือหยางไช่เว่ย
คืนที่สาม โอ้โห
ทำไมหน้าตาท่านถึงเปลี่ยนไป ตอนนี้ข้ามีเวลาไม่มากเอาไว้จะอธิบายให้ฟังทีหลังนะโรงเก็บศพถูกปล้นอาจารย์ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเพราะข่าวสารฉับไวช่วยสืบให้หน่อยได้ไหม
นี่มาสองคนเลยเนี่ย
อืม เออ
เย้
ข้าเอง พี่หญิงหยางจริงเหรอ
โอ้สามร้อยวิว
ดีจังเลยที่ท่านไม่เป็นอะไร ข้านึกว่าท่านเกิดเรื่องแล้วก็เสียใจแทบตาย
เออ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ข้าเอง คุณหนู
ใจเย็น
เก็บสิ่งที่ข้าบอกเป็นความลับนะ
เริ่มเลย
คุณหนู ข้าซื้อเสร็จแล้ว เหอหยางนี่มันห่างไกลความเจริญจริงๆ มีอยู่แค่นี้ทำให้ข้าเสียเวลาดูอีก
เกิดอะไรขึ้น
เป็นคนรวยแล้วใหญ่นักหรือไง เอาแต่รังแกคน ไม่เอาก็ไม่เอาสิทำไมต้องโยนของคนอื่นด้วย
<laughs> วัดซาม ซามบานาเซ่เนี่ยผมอ่านไม่ออก
หลิงเอ๋อ
หาเฮียแล้ว
ชดใช้ให้นางสิบเท่า เจ้าค่ะคุณหนู
หมดเรียบเลย
ตอนนี้พี่หญิงหยางมีเงินแล้ว ดีจังเลย
อืม not here เลยเหรอวะไม่มีอะไรเลยเนี่ย อ้าว หาเรื่องเข้าตัวอีกแล้ว <laughs> หาเรื่องเข้าตัวแล้วบิลลี่ บิลลี่เอ้ย เรียบร้อยเปิด เรียบร้อย อุ้ย เพลงว่ะเพลง เฮ้ยมาดิมาดิไงก็ ตอน
จริงอยู่ที่ว่ามีเรื่องจำเป็นต้อง
เพราะอะไรผมจะตามกับน้องวาทีวีแน่นอนเชื่อผม
ยิ่ง จะกลับ
เอาตูดแน่เชื่อผม
การการพัก
วิธีนี้ใช้ได้แน่
ข้าจะค่อยๆเล่าให้ฟัง
แม้วิธีนี้จะล่าสำเร็จไปแล้วก็ตามเชื่อผม ไป
ตอนนี้มีเรื่องหนึ่ง จะคารวะสุราข้า
ตีเย่นะ
ข้ารอนานแล้ว
กระโดดได้ฮะ เฮ้ย เควินมันอยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย
ท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วง ก่อนที่ข้าจะไป ข้าอยากคุยกับท่าน <laughs>
มันทำลายหลักฐานไว้ตรงนี้นี่เอง
ข้ารอดพ้นจากความตายได้รับบทเรียน
นั่นไงแซม
ยิ้มกระจ่างในหลายๆเรื่อง
นั่นไงไอ้แซมอีกแล้ว
บางเรื่อง ลิขิตให้มิอาจหยุด ข้าละอายใจต่อวิธีการหลายต่อหลายอย่างในอดีตของข้า ข้าไม่ควรลุ่มหลงไปกับความรักทำตามใจโดยไม่สนใจคนอื่นดังนั้น ข้าต้องขอโทษท่านอย่างจริงจังด้วย
คำขอโทษของเจ้าข้ารับแล้ว
อ้าว
เชิญกลับ
ไม่ ข้ารู้สึกว่าแค่ขอโทษยังไม่เพียงพอ
เอาแล้วคนเมื่อกี้มันเป็นใครวะ อ้าว พี่เลนนั่นน่ะ
ในอดีตข้าไม่ยอมแก้ไขพูดมากไปท่านก็คงไม่เชื่อ ดังนั้นข้าจึง เขียนหนังสือเรื่องแสดงประชา
นี่หากจดที่โคตรบ้าเลย
เขียนด้วยความตั้งใจของตัวด้วยเลือดจริงๆรอย
อุ้ย
เลือดทำให้การเขียนก้าวหน้าขึ้น เพียงแต่การลงโทษความชั่วนี่มัน
ครั้งนี้ข้าเกือบต้องแยกจากพวกท่านตลอดกาล ใจเขาใจเรา แผ่นดินแห่งนี้มีคนตั้งเท่าไหร่เป็นศพที่ไร้ผู้คนไถ่ถาม ท่านพี่เย่ ข้ารู้ว่าท่านล้มคราวนี้เพื่อปรับปรุงเหอหยางดังนั้น ข้าอยากเข้าที่ว่าการอำเภอ ข้าอยากช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ หากได้เห็นคนชั่วถูกนำตัวมาลงโทษได้เห็นราษฎรอยู่เย็นเป็นสุข ที่ข้าได้ยิน
ขอให้มันตายนะเควิน
ก็ ท่านพี่วิเนศ ใต้เท้าพาน โปรดให้โอกาสข้าสักครั้ง ต่อให้ ต้องรีน้ำชาเป็นวัวเป็นม้าข้าจะละทิ้งอดีตไม่ก่อปัญหาอีก
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ลองดูไปเรื่อย
ต่อให้ท่านใจแข็งแค่ไหน
เรื่องความเร็ว
ไหวได้นะ
อ้าว
นางมีความตั้งใจถึงแม้ข้าจะใจแข็งอย่างนี้ แต่ก็หวั่นไหว
อ้าว
ต่างฝ่ายต่างมองกันไป
ฮึฮึ อืมอืมอืม
กลับไปศึกษาหนังสือเลือดให้ดีๆเถอะ
<laughs>
อย่างน้อยสี่คำแรกต้องสรุปชัดเจนถ้อยคำงดงาม ขอบคุณที่ต้อนรับข้าขอตัวก่อนละพรุ่งนี้เดินทางแล้ว
เคยเป็นเรื่องเหลือ คิวเลย
ปล่อยพวกเขาคุยกันไป
ท่านแม่ ท่านอย่าเพิ่งไป ข้ายังมีเรื่องอยากถาม
โอ้ แม่นโคตร
ท่านหลบเลี่ยงเช่นนี้
ต่างเป่าหัวเลย
กับท่านจริงได้เหรอ
มันก็ต้องไม่เข้าไม่เหรอมันต้องเข้าตายนี่ก็ตายนะ มันทนไม่ไหว
ท่านทำตัวเย็นชา
อ้าว
หันหลังก็โผล่ให้อ้อมกอดผู้หญิงโอนอ่อนทุกทางแทนที่บอกว่าอะไรนะไม่สนใจรูปลักษณ์หรือเงินทอง
โดนจับ
คิดไม่ถึงว่าท่านจะแย่ยิ่งกว่านั้น ต้องโทษข้าที่ไม่ได้เป็นราชนิกุลที่มอบเส้นทางขุนนางให้ท่านได้
เอาละ ไป
สงสารหยางไฉเวยที่สวมยังไม่ทันเย็น กลับต้องกลายเป็นบันไดไต่เต้าให้ท่าน